บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม สมาธิภาวนา คือการอบรมสมาธิ การปฏิบัติ ทำสมาธิให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีสี่อย่าง คือหนึ่งสมาธิภาวนา เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน สองสมาธิภาวนา เพื่อญาณทัศนะ ความรู้ความเห็น สามสมาธิภาวนา เพื่อสติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว และสี่ สมาธิภาวนา เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ คือกิเลสที่ดองจิตสันดานทั้งหลาย ประการแรก สมาธิภาวนา เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ท่านแสดงเป็นตัวอย่างไว้ ว่าคือสมาธิที่เป็น จิตตเอกคตา ความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว อย่างสูงถึงฌาน คือความเพ่ง อันหมายถึงอัปปนาสมาธิ สมาธิที่แนบแน่น เป็นฌาน ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ที่เป็นรูปฌาน ที่สูงขึ้นไปก็อรูปฌาน แต่ที่ต่ำลงมา ก็ คือ ไม่ถึงอัปปนาสมาธิสมาธิที่แนบแน่น เป็นอุปจารสมาธิ สมาธิที่ใกล้จะแนบแน่น หรือเป็น บริกรรมสมาธิสมาธิในการปฏิบัติ ตั้งแต่เบื้องต้น ให้จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว และเมื่อได้ จิตตะเอกคตา คือความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว ก็ย่อมจะได้ความสุขอยู่ในปัจจุบัน ประการ ที่สอง สมาธิภาวนา เพื่อความรู้ความเห็น อันเรียกว่าญาณทัศนะ ท่านแสดงเป็น ตัวอย่างไว้ ว่า ได้แก่ การปฏิบัติ เพ่ง แสงสว่าง หรือความสว่าง ธรรมที่วาสัญญา คือความกำหนดหมายว่ากลางวัน ให้ได้ความสว่างของจิตใจ จิตใจสว่าง กลางคืนเหมือนกลางวัน กลางวันเหมือนกลางคืน ก็จะรู้จะเห็นอะไรอะไรได้ ตามควร แก่กำลัง ของสมาธิข้อนี้ ประการที่สาม สมาธิภาวนาเพื่อสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว คือกำหนด เวทนา ความ เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ที่รู้แล้ว กำหนดสัญญา ความจำได้ความจำได้หมายรู้ ที่รู้แล้ว ความกำหนดวิตก คือความตรึกนึกคิดที่รู้แล้ว ว่า เกิดขึ้น อย่างนี้ ตั้งอยู่อย่างนี้ ดับไปอย่างนี้ ในข้อสามนี้ ละเอียด ไปกว่าข้อสอง และข้อสอง ละเอียดไปกว่าข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนั่น สมาธิภาวนา เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ไม่รู้ไม่เห็นอะไร เพียงแต่จิต รวมนิ่งอยู่สงบอยู่เฉยๆอันทำให้ได้ปีติได้สุข จากความสงบสงัด จากสมาธิ แต่ประการที่สอง มีญาณทัศนะรู้เห็นนั่นนี่ แต่เพียงแต่รู้เห็นนั่นนี่ ไม่ได้กำหนดความรู้ความเห็นนั่น มาถึงประการที่สาม กำหนดความรู้ความเห็นนั้น โดยลักษณะ เป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นมิตกความตรึกนึกคิด โดยมีสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว ในความรู้ความเห็น กำหนดลงมาว่า เป็นเวทนาสัญญาเป็นวิตกความตรึกนึกคิด และมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวในลักษณะ เครื่องกำหนดหมายที่ปรากฏ ของ เวทนาสัญญาของวิตกความตรึกนึกคิดนั้น ว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป จึงมาถึงข้อสี่ ซึ่งเป็นสมาธิภาวนา เพื่อความสิ้นอาสวะ อันนับว่า เป็นสมาธิภาวนาอย่างสูงสุด อันเป็นที่มุ่งหมาย ของการทำสมาธิ คือเพื่อปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด นำให้เกิด อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ คือความรู้ ที่ ตามดูตามเห็น ความเกิดขึ้นและดับไป ของขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือของนามรูป แต่ละข้อ เมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้ ดับไปอย่างนี้ อันจะนำให้เกิด ปัญญาที่ รู้แจ้งแทงตลอด อันเป็นเหตุสิ้นไปแห่งอาสวะ คือกิเลสที่ดองจิตสันดานทั้งหลาย ฉะนั้น สมาธิภาวนา จึงมีหลายอย่าง ตั้งแต่อย่างธรรมดา สามัญ คือประการที่หนึ่ง เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และก็สูงขึ้น เป็นเพื่อรู้เห็น ในความสว่างของจิต ที่กำหนดทิวาสัญญา ความสำคัญหมายว่ากลางวัน แม้ในเวลากลางคืน กลางคืนเหมือนกลางวันกลางวันเหมือนกลางคืน และต่อไปก็เพื่อสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของเวทนาสัญญาวิตกความตรึกนึกคิด ของตนทั้งหมด และสูงสุดก็เพื่อความสิ้นอาสวะ เพราะทำสมาธิเพื่อปัญญา คือทำสมาธิเพื่อเป็น มูลฐานของปัญญา ที่รู้แจ้งเห็นจริง ความเกิดดับ ของขันธ์ห้าหรือนามรูป อันเป็นเหตุสิ้นอาสวะ คือกิเลสที่ดองจิตสันดานทั้งหลาย อันหนึ่ง พระพุทธเจ้า ยังได้ตรัส ไว้ในพระสูตรหนึ่ง ถึงสมาธินิมิต สมาธิบริขาร และสมาธิภาวนา สมาธินิมิตนั้น ได้แก่ นิมิต คือเครื่องกำหนดหมาย แห่งสมาธิ ตรัสว่า ได้แก่สติปัฏฐานทั้งสี่ สัทธมาธิบริขาร คือเครื่องอาศัย แห่งสมาธิ ตรัสว่า ได้แก่สมัปปทาน ตั้งความเพียรชอบทั้งสี่ข้อ คือหนึ่งสังวรปทาน เพียรระวังบาป ที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น สองปหานปทาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สามภาวนาปทาน เพียร ทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สี่อนุรักขณาปทาน เพียร รักษากุศลที่มันเกิดขึ้นแล้ว ให้ตั้งอยู่ไม่ให้เสื่อม และให้ เพิ่มพูนมากขึ้น จนถึงความบริบูรณ์ และได้ตรัส สมาธิภาวนา คือ การซ่องเสพ อาเสวนาการซ่องเสพ ภาวนา การอบรมทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น พหุลีกรรม คือการที่กระทำให้มาก ซึ่งสมาธิ ฉะนั้น จึงมาถึงสติปัฏฐานทั้งสี่ ที่ พระพุทธเจ้า ตรัสยกขึ้นว่าเป็นสมาธินิมิต คือเป็นนิมิตเครื่องกำหนดหมายแห่งสมาธิ สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ ได้ตรัสแสดงไว้โดยพิสดาร ในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่ง ตรัสไว้โดยเริ่มต้น มีใจความว่า ทางไปอันเอก คืออันเดียว เพื่อความบริสุทธิ์ ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อ ก้าวล่วง โสกะปริเทวะ คือความโศก ความรันจวนคร่ำครวญใจ เพื่อดับ ทุกขโทมนัส ความไม่สบายกายไม่สบายใจ เพื่อ บรรลุญาณธรรม ธรรมะที่พึงบรรลุ ธรรมะที่พึงรู้ ท่านแสดงว่า ได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อกระทำให้แจ้งนิพพาน จึงรวมความว่า เพื่อ ละ หรือดับอุปัทวะ คือเครื่องขัดข้อง สี่อย่าง อันได้แก่โสกะอย่างหนึ่ง ปริเทวะอย่างหนึ่ง ทุกข์อย่างหนึ่ง โทมนัสอย่างหนึ่ง เพื่อ บรรลุ ผลที่ดีที่ชอบสามอย่าง หรือเพื่อบรรลุถึงภูมิธรรม สามอย่าง คือความบริสุทธิ์หนึ่ง อันเรียกว่าวิสุทธิ ญาณธรรม ธรรมะที่พึงกระทำ ที่พึงบรรลุ อันได้แก่มรรคมีองค์แปดหนึ่ง พระนิพพาน ที่พึงกระทำให้แจ้งหนึ่งดังนี้ และสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ ก็ได้แก่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐาน คือความพิจารณา ตามรู้ตามเห็น กาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐานคือความพิจารณา ตามรู้ตามเห็นเวทนา จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐาน คือความ พิจารณา ตามรู้ตามเห็นจิต ธรรมา นุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐาน คือความพิจารณา ตามรู้ตามเห็นธรรม เป็น สี่ข้อดังนี้ และสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ ท่านแสดงว่า ย่อมเป็นไป เพื่อละ จริตทั้งสี่ อันได้แก่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละ ตัณหาจริต ที่มีปัญญาอ่อน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละตัณหาจริต ที่มี ปัญญากล้า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละทิฏฐิจริต ที่มีปัญญาอ่อน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละ ทิฏฐิจริตที่มีปัญญากล้า อันหนึ่ง ท่านแสดงว่า เป็นการปฏิบัติ ที่เหมาะแก่ ญาณิก คือบุคคลผู้มีธรรมะ เป็นยวดยานพาหนะ สำหรับบรรลุถึงธรรมะ ที่แตกต่างกัน คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เหมาะสำหรับคนที่เป็นสมถยานิก คือผู้ที่ มีสมถะ เป็นยวดยานพาหนะ ที่มีปัญญาอ่อน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เหมาะสำหรับ สมถยานิก ผู้มี สมถะเป็นยวดยานพาหนะ ที่มีปัญญากล้า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เหมาะสำหรับวิปัสสนาจายานิก คือผู้ที่มีวิปัสสนา เป็นยวดยานพาหนะ ที่มีปัญญาอ่อน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เหมาะสำหรับ วิปัสสนาญาณิก คือ ผู้มี วิปัสสนาเป็นยวดยานพาหนะที่มีปัญญากล้า อันหนึ่ง ท่านแสดงว่า เป็นเครื่องละ วิปัลลาส คือความสำคัญหมายที่ผิด สี่อย่าง คือ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละวิปัลลาส ความสำคัญหมายที่ผิด ว่างาม เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละวิปัลลาส คือความสำคัญหมายที่ผิด ว่าเป็นสุข จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละ วิปัลลาส ความสำคัญหมาย ที่ผิด ว่าเที่ยง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นเครื่องละวิปัลลาส คือความสำคัญหมายที่ผิด ว่าเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน หรือว่าว่าเป็นอัตตา ว่าเป็นอัตตา คือเป็นตัวเป็นตน เป็นเครื่องละวิปัลลาส ความสำคัญหมายที่ผิดว่าเป็นอัตตา คือเป็นตัวเป็นตน เพราะฉะนั้น สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ จึงเหมาะสำหรับบุคคลทุกๆคน จะพึงปฏิบัติ เพื่อละจริต ทั้งสี่ ซึ่งทุกๆคน อาจจะมีจริตข้อใดข้อหนึ่ง หรืออาจจะมีทั้งสี่ ก็พึงปฏิบัติไปได้โดยลำดับ และสำหรับผู้ที่ปฏิบัติได้ ทั้งทางสมถะและวิปัสสนา ที่เรียกว่า เป็นสมถจาริก มีสมถะเป็นญาณ คือยวดยานพาหนะ วิปัสสนาญาณิก มีวิปัสสนาเป็นญาณ และเป็นไปเพื่อละวิปลาสทั้งสี่ประการ คือความสำคัญหมายที่ผิดทั้ง ดังที่กล่าวมาแล้ว ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป